สวัสดีนะครับ ก็อีก ฝากฝั่งหนึ่งของนาที่เรามาปรับพื้นที่กันนะครับ ตอนนี้เราจะ มาวิ่งคันนานะครับ เราจะพังของเก่าออกนะครับไอ้คันตรงนี้เนี่ยหน้าเราซ้ายมือเขียวๆนะครับ แล้วเราจะวิ่งเซาะนะครับนี่คันนี้ ให้เหลือเล็กๆจะวิ่งแบบข้างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราวิ่ง พังของเก่า ที่เป็นคันเนี้ยที่เขาใช้แบบว่าการน้ำตกนะครับเนี่ยน้ำตกมันจะไหลมาทางขวามือเขาให้น้ำมันตกอยู่ในรางนี้ ทีนี้เขาจะไม่ใช้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะดัดให้มันตรงด้วยตอนนี้มันยังคดอยู่นะครับแล้วเราพังคนา คันคูน้ำตรงนี้นะครับ ที่กันน้ำตกเนี่ย พังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดินมาโรยไว้บริเวณนี้ ทางนู้นมันสูงอยู่แล้วครับจะมาไว้บริเวณนี้เดี๋ยวจะเกลี่ยๆให้สม่ำเสมอทั้งพื้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเซาะของเก่าออกก่อนนะครับ จะเริ่มงานที่ สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ ยาวร้อยกว่าเมตรนู่นละถึงบ้านนู่นนะครับ ถนนน่ะตรงเสาไฟฟ้านะครับ มันโค้งๆนิดหน่อยนะครับแต่เราก็ จะดัดทางไหนเนี่ยมันโค้งเหลือเกินกลัวก็จะกินเวลาเจ้าของนานะครับ เดี๋ยว ดัดให้นิดหน่อยนะครับค่อยๆขยับไปมันจะกินชั่วโมงเขา เอาแค่เป็นรูปเป็นร่างคนาแล้วกัน ตามนั้น วิ่งพังคันเก่าก่อนนะครับ ที่เขาทำคูน้ำน้ำตกไว้นะครับ มันค่อนข้างเป็นชั้นนะครับต่างระดับกันเยอะนะครับเลยต้องวิ่งข้างเดียว มันเสียเวลาก็ตรงถอยหลังไปเริ่มใหม่นะครับ ไม่น่าเกินหนึ่งชั่วโมงนะครับโดยประมาณ แต่เราจะวิ่งให้ลึกๆนะครับ เวลาเปิดร่อง โอ้เป็นก้อนๆเลยครับ เดี๋ยวจะวิ่ง เซาะแปะคือวิ่งแบบข้างเดียวนะครับนี่ เอาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวให้วิ่งคันนี้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ใช้ผานหลังสับให้ดินให้ป่นนะครับแล้วก็ เรียกความลึกด้วย อ๋อร้อนเหลือเกินครับท่านผู้ชมสุดยอดเลย รถก็ไม่หยุดไม่พอชั่วโมงนะครับไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ลุยต่อเลยไม่ได้พักทั้งรถทั้งคนเลยนะครับ ก็จะช่วยดัดคะนาให้ตรงด้วยนะครับ สงสัยจะ ใช้ผานสาดดิน ขึ้นหัวคะน้าเก่าแล้วนะครับ พอวิ่งย้อนสอนระวังผานด้วย มาแอบหลบอยู่ในร่มนะครับ ความลึกนี่น่าจะได้แล้วนะครับดูแล้ว แต่ได้อีกสักสองเที่ยวผมว่าจะสวยเลยเนี่ยอยู่ในขั้นตอนเรียกความสูงครับใช้ผานหลังสาด ดินไปทางซ้ายมือนะครับ ปกคะนาเก่า หลบไปใน ใต้ต้นไม้แล้วร้อนจัดครับ แต่ดินป่นสวยดีนะเนี่ยถือว่าวิ่งง่ายนะครับ มันจะโค้งๆนิดหน่อยนะครับ พยายามดัดให้ เจ้าของนาแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา โอ้โห ท่านผู้ชม โคกระสุนตรงนี้บานเลย เมื่อกี้เดินผ่านมานั่งมาเพียบเลย ยิ่งกว่าโดนกับระเบิดอีกโอ้สุดยอด เดี๋ยวถ้าคันนาสูงพอแล้วก็กว้างพอเราจะดินที่เหลือนะครับเราจะพาไปไว้ตรงโน้นตรงชายป่ากล้วยนะครับ นี่วิ่งเที่ยวแรกไปแล้วเจอ ดินอ่อนแล้วนะครับ ถ้าอีกสักเที่ยวสองเที่ยวนี่เจอดินเหนียวแน่ตอนนี้ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ความสูงพอนะครับ ได้ที่พอใจก็ตอนนี้ก็ไล่เหยียบ ให้ได้ความแน่นนะครับ ก็จะให้เหยียบหลายๆเที่ยวหน่อยนะครับตรงนี้มันเป็นที่ต่างระดับนะครับ ทางขวามือเรานี่ต่ำกว่าเป็นศอกเลยนะครับ เจ้าของนาต้องการ ความแน่นนะครับเพราะมันรั่วบ่อยมันจะมันก็ต้องรั่วบ่อยครับว่าพื้นที่มันต่างระดับกัน ทางซ้ายมือนี่มันสูงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเหยียบให้แน่นๆเต็มที่เลย ตอนนี้วางผานวิ่งตัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะวิ่ง แปะข้างนี้นะครับวิ่งแบบข้างเดียว ต่ออีกสักนิดนึง นี่แหละครับตรงนี้มันชอบรั่ว เดี๋ยวจะแหวกให้ลึกๆนะครับมันเป็นรูระแหงคล้ายๆหลุมเหลานะครับ สูบไปน้ำก็หายซึมไปข้างๆนาเพื่อนบ้านมั่ง นี่คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเหลือคันนี้ ต้องวิ่งซ้อให้ลึกๆนะครับ โอ้ยโดนอะไรโอ้หิน ปูนครับ มันมีก้อนปูนนะครับเดี๋ยวผานจะแตกซะ อ๋อหลักคันแดนหลักคันแดนเก่านะครับ เดี๋ยวผานจะแตกงานจะเข้า เอาท่านผู้ชมครับก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ